สวัสดีค่ะมาพบกับพี่มิวอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มิวก็จะพามานั่งกินจุเนื้อจุตับนะคะกลางหลังบ้านอยากจะกินนอกบ้านบ้างอากาศมันจะได้ดีๆ ตอนนี้ก็จะเย็นแล้วดูนะคะ นี่นะคะ จุตับนะคะหยดติ้งๆเลย ก็จะมีน้ำพริกน้ำพริกถ้วยนี้เป็นพริกขม แต่ว่าจะทำสองน้ำพริกมะนาวนี่จากสวนจากสวนตัวเอง ผักชีนี่ก็จากสวนตัวเองนะคะ ก็มีผัก พี่มิวก็เริ่มแรกก่อนเดี๋ยวทำทำน้ำพริกก่อนนะคะทำน้ำพริกเปรี้ยว ทำน้ำพริกเปรี้ยวก่อนเนาะ เอาวาง ทำน้ำพริกเปรี้ยวก่อน ใส่พริกลงไป นะจ๊ะ แล้วก็ข้าวคั่ว แล้วแต่ว่าใครจะชอบกินเยอะกินน้อย ใส่ลงไปพี่ชอบกินข้าวคั่วเยอะๆนะจ๊ะ ไว้แล้วก็ที่ขาดไปได้คือผงชูรส น้ำปลา พอคลุกพอมันจะเปรี้ยวเกินไปแล้วก็มะนาวนะจ๊ะ วิธีทำน้ำพริก ใส่อันนี้นิดนึงเพื่อความหอม อันนี้สูตรของพี่มิวเองนะคะ อันนี้แบบเปรี้ยวๆ โอเคละ พอดี ว้าย ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูตับนะคะ จะเริ่มกินตับ ค่อยๆกินไปหั่นไปนะคะ ไม่ได้เทใส่จานไว้ คืออิ่มตอนไหนก็คือพอตอนนั้นนะคะ จะมารีวิว ไม่ใช่รีวิว <laughs> กินตับให้ดู ตับสดๆนี่เลยค่ะ ตับสดๆเลยนะคะ หั่นไว้สักสองสามชิ้นก่อนเนาะ เผื่อแบบ เพื่อไม่ให้กลายเป็นการขาดช่วง
Meanwhile.
ไม่ให้เป็นการขาดช่วงก็จะหั่นไว้ก่อน หั่นไม่สวย เน้นกินอย่างเดียวค่ะ อืม หวานมาก หวานจริงๆนะคะ ใครชอบแจ่วขม ไม่เป็นแจ่วขม ลองชิมแจ่วขมก่อน ไข่เค็มก็แซ่บเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ลองเอา ลองเนื้อสักนิด อืม ครึ่งหน้าครึ่งตาเลย สำหรับคนที่ไม่ชอบกินดิบก็เอาไปลวกได้นะคะ เอาเอาเอาไปลวกได้ แต่พี่ชอบกินแบบดิบๆเลย ลวกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผักนะคะ ก็มีถั่ว มีกะหล่ำ มีผักชี มีต้นหอม อะไรอะไรผักชีฝรั่งอะไรเงี้ย
A few inches later.
เผ็ดมาก ส่วนใหญ่เขากินตับมากกว่าเนื้อ มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ แซ่บๆ อืม เผ็ดจนน้ำลายแตกน้ำตาแตกหมามา เหมือนหมาอยากกินด้วย ไอ้ว่านะคะ โอ้ย แซ่บคัก ส่วนพี่น้องคนไหนที่ไม่กิน ไม่กินไอ้นี่นะ ไม่กินดิบ ก็ลวกนิดๆหน่อยๆ โอ้ยเผ็ดมาก เผ็ด ขับไว้ก่อนนะ ไม่ไหวอ่ะ ร้อน ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อืม อืมเอาเนื้อบ้างมันจะตับ เดี๋ยวตับหมด อืม หวาน เราจะสั่งก็ซื้อตับได้ เห็นนอกเขาไม่ค่อยตับ เผ็ด ดูนะคะ น้ำพริกหยดติ้งติ้งติ้ง ร้อน เผ็ดออกหูเลย แซ่บครับ หมดไปหนึ่งตอน หน้าแดงเลย หน้าแดง เผ็ด ว้าย อันนี้ต้องมีกับกับแก้มกับแอมเอาไปกับแก้มเดี๋ยวกับเดี๋ยวเดี๋ยวของแอม มันถึงจะเข้า อืม น้ำตาก็จะไหล เผ็ดมาก สุดท้ายแล้วของก่อนนะ ชิ้นสุดท้ายหมด ไม่ตัดมามากิน อิ่มแล้วอะ อิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่มิวพาแซบนะคะ วันนี้พี่มิวก็จะพามากิน จุตับหลังบ้าน ร่มไผ่หลังบ้านนะคะ ได้สร้างบรรยากาศแต่ว่ารู้สึกว่าลมมันไม่ลมมันไม่พัดเลยวันนี้ร้อนขึ้นหัวเลยค่ะ ก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะพี่มิวเผ็ดมากขออนุญาตไป กินน้ำกินข้าวก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ